สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการ นี่ครับย้าย ต้นมะเดื่อฝรั่งนะครับ จากกิ่งตอนนะครับ แล้วก็ ต้นที่ผมปลูกไว้นานแล้วนะครับ หลายๆสายพันธุ์ด้วยกันนะครับ จะย้ายกลับไปปลูกต่างจังหวัดนะครับผม ตรงนี้ ก็ตอนไว้ก็หลายกิ่งนะครับก็ติดออกรากดีแล้วนะครับ ผมจะใช้วิธีแบบว่า ตัดนะครับ ตัดเอากิ่งที่เป็น กิ่งตอนนะครับที่ออกรากก่อนนะครับ แล้วค่อย เป็นอย่างนี้นะครับให้ดูกันครับ นี่นะครับ กิ่งตอนที่ผมตอนแล้วก็ออกรากเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับหลายสายพันธุ์นะครับ ออกรากเรียบร้อยผมจะ ส่งกิ่งนะครับไปทางไปรษณีย์นะครับเพื่อกลับบ้านตัวเองนะครับต่างจังหวัดนะครับ นี่ครับ ที่ผมตอนไว้ครับ3กิ่ง4กิ่งเลยครับต้นนี้นะครับแล้วก็ผมตัดมาเป็นกิ่งใหญ่นะครับ ชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอากิ่ง ที่ผมตัดนี่ครับไป ชำอีกรอบหนึ่งนะครับผม ต้นตอของเขาที่ผมตัดมานะครับ ก็อยู่ในกระถางครับ ขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้ผมจะย้ายกลับไปปลูกต่างจังหวัดนะครับ จะใช้วิธีนี้เลยนะครับจะ เอากิ่งนะครับส่งไปต่างหากแล้วก็จะ ขุดเอารากเขานะครับ ตรงนี้นะครับ2ต้นนี้นะครับ ทำเป็นตุ้มนะครับห่อ เอาบริเวณที่เป็นรากนะครับเป็นตุ้มนะครับส่งไปอีกทีนึงนะครับ จะได้ พื้นที่ ลดลงนะครับ แล้วก็ คอยดูนะครับติดตามดูนะครับ ตัดกิ่งตอนเลยนะครับตัดให้เหลือพื้นที่หน่อยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้นะครับ ก็ ติดรากแล้วนะครับผม ได้2กิ่งนะครับ นี่ครับ ตัดเลยครับ ตัดให้ขาดเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ได้2กิ่งครับ เป็นพันธุ์ ไว้อิสราเอลนะครับ นี่ครับดูราก ไว้อีทนะครับผม ก็ ขุดตอนะครับส่งไปต่างหากนะครับแล้วก็เอา ที่เป็นตุ่มตรงนี้นะครับส่งอีกชุดหนึ่งนะครับผม ครับทุกคนอันนี้เป็นกิ่งที่เรา ตัดจากต้นที่เหลือนะครับที่ไม่ได้ตอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น กิ่งตอนนะครับก็ได้ประมาณนี้ครับจะส่งชุดนี้นะครับ เป็นกิ่งตอนนะครับแล้วก็ที่เหลือเราจะเอาไปชำนะครับชำรากนะครับ นี่ครับทุกคนครับก็คือ นี่นะครับ กิ่งตอนของเรานะครับเมื่อวานผมได้ เอาลง ถุงไว้นะครับ กิ่งตอนทั้งหมดนะครับแล้วก็เอาลงถุงไว้เพื่อเตรียมที่จะส่งกลับบ้านนะครับ อันนี้คือตอนะครับ ตัวนี้เป็นตอต้นแม่นะครับ นี่ครับเป็นตอต้นแม่ที่เป็นต้นที่เราตอนกิ่งมานะครับผมก็ขุดรากมานะครับผม นี่นะครับ ครับกิ่งอีกส่วนหนึ่งก็ผมจะมา ชำรากนะครับ ชำรากของเขา ก็จะใส่กระบะไว้อย่างนี้นะครับผม นี่ครับ โอเคครับ คลิปจะประมาณนี้ก่อนนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ให้กำลังใจช่อง Lifestyle ต้อม Channel นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะชำไว้เดี๋ยว ผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ ดูทีหลังนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ